สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องฟาครัวไทยในเยอรมันค่ะ วันนี้ฟาจะพามาทำข้าวคลุกกะปินะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ไข่ไก่2ฟองนะคะ ไว้สำหรับทำไข่ม้วนค่ะ ตอกไข่ลงไปนะคะ ตีผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เติมเกลือนิดนึงนะคะ เพิ่มรสชาติค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันนิดหน่อยค่ะ เพื่อกันไม่ให้ไข่ม้วนของเราไม่ติดกระทะนะคะ ใช้ทิชชู่นะคะ ซับน้ำมันออกหน่อยนึงค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำมันของเราเยอะเกินไป หลังจากนั้นนะคะ เอาไข่ลงทอดได้เลยค่ะ ไข่2ฟองของเราเนี่ยจะแบ่งทอดเป็น2รอบนะคะ รอบละ1ฟองค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไข่สุกดีแล้วนะคะ เอาไข่มาม้วนค่ะ แล้วก็หั่นฝอยได้เลยนะคะ หลังจากที่ทำไข่ม้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ มาต่อที่ขั้นตอนการทำน้ำซุปแล้วก็ไก่หวานค่ะ วันนี้ฟ้าจะใช้เป็นสะโพกนะคะ เนื้อสะโพกค่ะ แล้วเอาเนื้อออกนะคะ เดี๋ยวกระดูกเราจะไว้ทำน้ำซุปค่ะ ดีของการใช้สะโพกไก่นะคะ ทำให้เนื้อของเนื้อไก่เนี่ยไม่แห้งนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ารสชาติเนี่ยจะชุ่มฉ่ำมากกว่านะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เตรียมผักสำหรับทำน้ำซุปกันได้เลยค่ะ วันนี้ใช้เป็นผักกะหล่ำปมค่ะ หรือที่เยอรมันเรียกว่าโคลราบีนะคะ จะใช้เป็นผักกาดขาวหรือไม่ก็จะเป็นหัวไชเท้าก็ได้ค่ะ เอาที่เพื่อนๆมีก็แล้วกันนะคะ เมื่อหั่นผักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้มน้ำร้อนนะคะ พร้อมกับกระดูกไก่ที่เราเตรียมเอาไว้เมื่อกี้นี้ค่ะ ต้มไปประมาณสัก5นาทีนะคะ จนกว่าน้ำซุปจะได้ที่ หลังจากนั้นก็มาปรุงรสกันได้เลยค่ะ วันนี้ฟ้าจะใส่เป็นเกลือนะคะ แล้วก็พริกไทยดำ อาจจะใส่พริกไก่ก้อนสักครึ่งก้อนหรือ1ก้อนก็ได้ค่ะ เพิ่มรสชาตินะคะ เมื่อน้ำซุปเริ่มเดือดค่ะ ตักฟองของน้ำซุปนะคะ ที่ลอยอยู่ด้านบนเนี่ยค่ะ ออกนิดหน่อยค่ะ เพื่อจะให้น้ำซุปเนี่ยใสแล้วก็ดูน่ากินมากยิ่งขึ้นค่ะ เริ่มเตรียมผักสำหรับทำข้าวคลุกกะปิได้เลยค่ะ วันนี้นะคะจะใช้ผักหลากหลายชนิดค่ะ เลือกเอาตามที่เพื่อนๆเนี่ยมีอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ ตัวนี้คือเป็นแตงกวาค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำมาหั่นซอยให้มันชิ้นเล็กนะคะ วันนี้ใช้หัวแรดิชนะคะ สำหรับที่เยอรมันเนี่ยหาซื้อง่ายค่ะ ก็เลยใช้เป็นผักชนิดนี้แทนนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยนะคะ ใช้ถั่วฝักยาวได้เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นถั่วลันเตาแทนนะคะ วันนี้จะใช้เป็นแอปเปิลเขียวนะคะ แทนมะม่วงค่ะ รสชาติอาจจะมีรสชาติเปรี้ยวๆนิดหน่อย แต่ก็จะไม่สู้กับมะม่วงหรอกนะคะ เพราะว่าที่นี่หามะม่วงกินยากค่ะ ใช้เป็นแอปเปิลเขียวก็ได้นะคะ หลังจากปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมน้ำนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ การใส่เกลือลงไปในน้ำนะคะ จะช่วยให้แอปเปิลของเราเนี่ยไม่ดำคล้ำค่ะ สียังคงสดใสเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะก็เตรียมกระเทียมหั่นฝอยค่ะ สำหรับทำไก่หวานแล้วก็สำหรับทำข้าวคลุกกะปิค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำไก่หวานค่ะ ใส่น้ำมันและกระเทียมลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลปึกค่ะ ซอสฝาเขียว แล้วก็เนื้อไก่ลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าจนกว่าจะสุกนะคะ
น้ำมะขามนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ ใส่น้ำซุปไก่ที่เราต้มไว้เมื่อตะกี้นี้นิดนึงนะคะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ เพิ่มนิดนึง 2ช้อนชาค่ะ
ตอนนี้ไก่หวานของเราเริ่มสุกค่อนดีแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ
นำกุ้งแห้งมาทอดนะคะสำหรับเครื่องเคียงของข้าวคลุกกะปิค่ะ
ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ
สำหรับทำข้าวผัดกันต่อเลยนะคะ
ใส่กระเทียมลงไปนะคะผัดให้หอมค่ะ ใส่กะปิแล้วก็น้ำซุปนิดหน่อยนะคะ
นำข้าวลงไปผัดคลุกกับกะปิได้เลยค่ะ เมื่อข้าวสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครชอบทานรสจัดจ้านหรือว่ารสเปรี้ยวหน่อยนะคะ ก็ให้เติมน้ำมะนาวลงไปได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้าวคลุกกะปิของเราวันนี้นะคะ ใส่ผักเท่าที่เรามีก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องหลากหลายมากมายนักก็ได้นะคะ วันนี้มีผักเยอะก็ใส่ผักเยอะหน่อยค่ะ ขอให้อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ